สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดต สอง Top ห้า รายชื่อศิลปินที่มีผู้ฟังมากที่สุดในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสาม บนแพลตฟอร์ม Spotify โดยลิสต์ศิลปินสุดฮอตที่คนไทยสตรีมมากที่สุดในปีนี้จะมีใครบ้างไม่รอช้ามาดูกันค่ะ จำนวนศิลปินไทยที่มียอดผู้สตรีมมากที่สุดในปีนี้ตกเป็นของ Three Man Down ค่ะ โดยอัลบั้ม This City Won't Be Lonely Anymore ค่ะ ของพวกเขาก็คว้าตำแหน่งอัลบั้มที่มียอดสตรีมสูงสุดแห่งปีไปครองเช่นกัน โดยมีแรปเปอร์ซาลันอยู่ในอันดับ สอง ค่ะ และยังโอมในอันดับที่ สาม อีกทั้งในแคมเปญ Equal ค่ะของ Spotify ที่เดินหน้าขับเคลื่อนความเท่าเทียม สนับสนุนศิลปินและครีเอเตอร์หญิงในวงการดนตรี อันดับหนึ่งตกเป็นของเกิร์ลกรุ๊ปมาแรง Pixie ในหมวดศิลปิน Equal Thailand ยอดนิยมแห่งปีขณะเดียวกันทางฝั่ง K-pop ยอดนิยมแห่งปี บี ที เอส ยังครองอันดับหนึ่งในหมวดศิลปิน K-pop ยอดเยี่ยมเป็นปีที่ สอง ติดต่อกัน ตามมาด้วย BLACKPINK ในอันดับ สอง จองกุ๊กสมาชิกวง บี ที เอส ในอันดับ สาม ขณะที่วงเกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์แห่ง เจเนอเรชั่นใหม่อย่าง NewJeans และ Stray Kids ก็ได้รับความนิยมตามมาติดๆในอันดับที่ สี่ และ ห้า และนี่ค่ะก็เป็น top ห้า ศิลปินที่มีผู้ฟังมากที่สุดในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสาม บนแพลตฟอร์ม Spotify แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ